อ้าวสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ ว่าเราสิไปหายกมันเหรอปัดนั่นที่นี่
ไปแล้วไปแล้วเบียร์ได้แล้ว
เบียร์นายแล้ว ว่าเราเบียร์นายแล้ว แบบไหนเนาะ
หม้อนายโอ้ครับ ห่วย
อ้าว
ไม่ได้เอา หม้อตาแมวเนาะใส่แมวงอ
ใส่แมงงอๆ ว่าเราใส่เมื่อกี้ครับดิ
รถลุง รถลุง รถลุง
ช่วงนี้ฝนตกครับมันกันสิเนา เราสิไปหา ยกมันยกหยังให้เขาก่อนครับ หน้ากับว่าท่านได้ไถ ผมก็ไม่เห็นรถอยู่สองสามมือแล้วครับท่านแล้วครับ ว้าว
รุดแล้วครับ
โอ้ นี่ครับ
เดี๋ยวมึง เดี๋ยว เอาว่าเขาเขาน้อยๆก็จับไว้ไหม
เอาแล้วเอาแล้ว
เอายัง
เอาแล้ว
เอายกไว้เด้อจับไว้จับไว้เดี๋ยวเดี๋ยวลูกยกดันไว้ดันไว้
นี่ครับเอ้ย
ดันไว้เดี๋ยวลูกจะมัน ดันไว้เดี๋ยว
เออเพิ่นสิต่ำเลยครับเมื่อกี้ไปโคเลย
ผมไปหาอาจารย์โอ๊ต
โอ้ไม่ได้ไปเลยครับช่วงนี้ถ้าจะจังสี่หลายอยู่บ้าน เอาเขาว่า อือ อันนี้ลูกค้าเพิ่นก็มาซื้อที่เลยครับ
เขาหลายนะ
บอนพวกเขา
เอาไหนเจอแล้วเอาไหนเจอแล้ว
ไปก่อน
มือเด้อระวังมือเด้อ
เอาจนหัวนี่ไปแล้ว หูน็อตเข้าไปข้างในแล้ว
เราก่อนมันดีว่าได้ ก่อนไหมล่ะ
นี่ครับเพิ่นที่ไปตักมันครับ ว่าเรา ถ้าเช็ดสีรถมันแล้วครับ
เอายกยกลงไปลุง
ไปอยู่ไปน้อย
โอ้ เออ
เอาพอตีดีกว่า
เอาอันหัวหน้าจากกระทะเว้ย มันถือว่ากระทะไม่บอกไม่ใช่หรอ
<laughs> โอ้ลง
ลง
มึงครับ
ลงลุง
เออเขาอยู่
เอา เอา ลง
โอ้
เอาแล้ว อีกลูก เออตอนมึงหูมันถึงยังยัง
บ่บ่
ว่ายังมาหูเลย อีกประมาณคืบกว่า
ใกล้ถึงแล้ว
ลง
เอาว่า
บ่เขา
บ่เขา
ไม่ห้องเด้อ
ลุงยกกัน
ยกหน่อยนึง
ยกกันยกกัน
ดีว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ชวนมาอีก ชวนมาตั้งนานไหม ลงเลย
โอ้
โอ้ย ระวังมาเรียมนั่นนี่บ่ได้บ่
อาดิ
เออ
เอานี่
เออ เอาข้อตีเขาตัว
เขาอยู่เขาอยู่มันเขาอยู่ เออเขาอยู่
เขาตัว เลย เอาว่า
เขาอยู่
เอาเขา เขา
ลองงูนี่ไง
เลยเลยคืบนึง
เอาเคาะไหมเคาะไหม เอาทิมลงไหม เออเคาะอีกเคาะอีก
เออ
เอา
เขาอยู่
ลง ยกจังหน่อยบ่ให้ข้อมันตีได้ไหม เอา
มันลงได้คนอยู่ข้างไหนบ้าง ฮะ ผมว่าจะมีมันยังอีกหน่อยแล้วใกล้จะหอดแล้วนี่แหละเนาะ
มันใกล้สิฮอดแล้ว
สองสามสอง
น่าต่ำใส่เมื่อกี้ไม่โคตร รถแกประโยชน์หลายอยู่ครับปลาเรา
เห็นบ่
ยังบ่ฮอด
แม่นบ่ ห้อยมันขึ้นหน่อย
เก่า เหลือหน่อยนึง
มันคือใส่ยากแต่บ่แม่นจะใส่นี่ปีนทางบ่
แม่จะว่าไปทั่วด้วยบ่นั่น
แน่มันแม่นตัวสั่น
เอ้ยพวกนอนมันเอาไปกินไป
น็อตอยู่ไสเลยลุง
พูดพูดพูด เห็นเตอร์สลักว่าบ่ น็อตบ่เห็นว่ะ
มันก็ขึ้นอยู่ดิ พอแล้วลุง
เดี๋ยวพอแล้ว โอ้นี่น็อต การเข้าครับใส่ผิดทางอีหลีเอาออกบ่ได้บ่ได้
เอาไม่ได้เลย
แน่น
ตีตีตีมันกันตีคนละทางกัน ลงมาได้
ลงอยู่
โอ้เบะเลยลุง
โอ้ยแผลมึงก็ตีตีตีมึงก็ไปตีตีเนาะแผลแล้วเนาะเออมึงตีลูกมึงตีบ่แผลเนาะ เออ เออตีนที่เขียงมา ตายตันบักไงวะดิแม่ เฮ็ดงานเปียหมดกูตัวนี้อ่ะ ตีงัดงัดขึ้น เออตีนอนขึ้นจังตีนี่โอ้ย
โอ้ขึ้นครับ บัดเคยบอกว่าผิดทางเฮ้ยเพิ่นว่า
มันว่าบัก YouTube นั่นแหละ
แม่นบ่
มันมีแต่ถ่ายถ่ายตาบ่มึน กูกูเฮ็ดเป็นย่อยๆตอกจน
<laughs>
เล็ก
ผิดก็บ่บอกกูดิ
เออ
<laughs>
นั่นแหละปิ้นปิ้นปุ๊บปุ๊บลุงเยอะ เลย
เอ้า
มันหนักไปไหนหรอกนะ
เฮ้ยขนาดนี้
มันหนักหรอก
เนี่ยมันคือขนาดเขาเป็นขนาด
ลงข้างหลัง
แกสิเฮ็ดแบบใด
เดี๋ยวเอาไม้ออกกันลุง
เอามาหมุนตั้งนี้เอาเรียมมั่ง นี่หมุนหมุนกลางทีแม่
นะ
เออ จบ เอาจะล้างเนาะ โอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวล้างใช้มือ
มา จะเอาแค่ปล่อยไง
บางเจ้านี่แล้วสิเป็นอะไรไปยกเครื่องลงบ่
บอกแน่ว่าตรงบ่ตรงบ่ตรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้หน่อยนึง อ๋อ
พอพ่อพ่อเดี๋ยวยกใส่
เอามาที่สูงก็แล้วนาย
ก็บอกดิ
มีแต่ปิ้นอันนี้เอา
ฮะ
มีแต่กดหมุน
เดี๋ยวใจเย็นเออห้องง่วงเบา
หมุนปุกกี้เอา
เตรียมจะสลักกับพ่อ
ง่วงเอาว่าซั่น
ดึงมันมาเลย โอ้ย
เดี๋ยวทำใหม่นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเหยียบทางนี้ถ่าไปไม่มันลง
ดึงแม่นไม่หลุดไปยัง
งัดใส่เลยก็ได้
อืม
อ่ะเดี๋ยวงัดใส่
เดี๋ยว
โอ้
ตัว
อึ
โอ้เข้มก็บอกเลย
อึ แม่งเราใส่กระบอกให้ลิกเลยว่ะ
โอ้ย มันจะบ้าตายหรือเปล่า เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีโอ้ได้กินวะ โอ้เบอร์ยังว่าสิบเจ็ดบ่นั่น
แม่นเนาะ
โอ้ กันยืนเบิ่งอยู่นี่แต่แรกก็ยังบ่ฮู้เด้ว่าแกสิใช้แบบใด
ตาพวกอย่างหูยัง
แม่งแกใส่กระบอกไฮดรอลิกเลย
เอาออกบ่นี่
เออข้านอดออกว่ามันจะได้จับสาย
ให้ให้สิบเจ็ดดิ
เป็นไง
ฮะ
คือว่า เฮ็ดหยังเนี่ยมึงเป็นตะไงเนาะ
เฮ็ดหยังเนี่ยเบิ่งเป็นตาง่ายครับยากยากซุแนว
มึงเป็นหยังเงิน
เบิ่งแกสิต่อสายไฮดรอลิกมาอือโอ้
อ่ะไปทุน
แกนี่เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนครับ
ไปพวก YouTube ที่กระตึก
หมุนตะพุ
ผมจะให้เขาคอมเมนต์ด่ามัน เอาละ เดี๋ยวลง โอ้ยคือขึ้นไปหลายเขาถึงจับสายมันยังจะคน เออหมุนนิดหน่อยก็พอ
เอ้าเจ้าสิสอดขึ้นไปป้องเลย
เข้ากลางวะน่ะ
เข้ากลางเข้ากลางเดี๋ยวสายมันดูห่อน
มาเลย
ดึงไป เดี๋ยวมันจะตัดก่อน
เอาเอากุญแจมา
โอ้
เอาดึงไป เอาบางนี้เอาเขาหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยว
หมอมึงปล่อยแล้วท่านเอาเข่าตัวนี้แล้วก็แล้วตัวเนาะเออ หมุนอ้อมเลยบ่ได้บ่พ่อมันแยกบ่ได้บ่กุญแจนั่น เฮ้ยกุญแจแยกแยกบ่ได้บ่
อืมได้อยู่มั้ง
เออ เออข้าวใกล้ๆแล้วมันก็เอาไว้จะบีบบ่อย่าเพิ่งบีบเนี่ยเนื้อบางฮะเลยไล่สาย
เกี่ยวขานี่ออกก่อนสายไงบ่ นี่เก็บดู สายเกี่ยวเกี่ยวก่อน ปิดขา
อ่ะยูทูบเอาโอ้มือดำเลยยูทูบกู
ไทยเฮ็ดสีไว้แล้วอยู่เขาสิมาเบิ่งรถล่ะ
มามาบ่ต้องแก้ออกก็ได้บ่
มันใส่บ่ได้ดิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับก่อนท่ะจับไว้ก่อน เดี๋ยวเอาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะหมุนเดี๋ยวคอยก่อนพ่อโอ้สายก็หมุนหมดขาด
เอา ไปเบิ่งเมื่อกี้ครับ
มันหยังอยู่เนาะบัดนี้
เป็น เว้ยมันสิได้เบิ่งบ่ดิป๊าดแต่สิงัดเมื่อกี้เข้าพี่น้องเอ้ยต่อสายให้ดิ แค่ใส่กระบอกให้ลิกเลยบ่ทันธรรมดาเลยนี่ โอ้ยตาย ฮ้อนก็ฮ้อน เจอใช้แล้วครับ
หอดหมุนก่อนหอด แม่งเห็นหมุนมาก
เอาหากุญแจหมุนน็อตตัวเดียวบ่ได้ครับ โว้
ขายไปแล้วเด้อลูกเด้อคุณเรียนข้าวไปซื้อมาใหม่ ฮะ
ขายเบิดเลย
เออ
หกล้อเขาก็มาซื้อเทเลอร์
ขายขายมือเดียวสี่ห้าคันสิมีรถขายบ่
เทเลอร์มือเช้าก็เอาไปแล้วสอง นี่หกล้อเขาก็สิขายอีกแล้วนี่ เดี๋ยวเขาก็สิมาเบิ่งรถผมเนาะครับจอดอยู่ข้างใน ขายก็ได้ขายขายอย่างเดียว เฮ้ยมันคือว่าขึ้น โอ้ เนี่ย โอ้ <laughs> โว้ประโยชน์หลายอีหลีครับรถบ้านเรานี่
มันติดสาย
นี่ แน่นอนบ่ มึงจะว่าเพิ่นอย่างเราแน่นอนบ่ ความแน่นอนของแกครับ <coughs> ประดิษฐ์ประดอย
ครับขอโทษก็เด็บที่เอ้ย
เออ แถมใส่กระบอกให้ลิอีกนะ มันธรรมดาครับ
เดี๋ยวไหนมือฟาดบ่เฮา
ฮะ ลองไหมมึงจะบาดดู
นะ
ลองอีกมึงจะบาดดู
เดี๋ยวยังไม่ขอโทษอยู่เดี๋ยว โทษมันหลายพวก
<laughs> ขอโทษหลายพดจูนสมองมาท่าน เนี่ย เอ้ยเอาไปตักมันเองสุดยอดประเทศไทยเลยพี่น้อง เนี่ย กุ้งกี้ ศูนย์จุดหกคิว <laughs> พูดอ่ะเจ้าเจ้าสูงทำไง พูดอ่ะอู้ โอ้คือสูงแต่ว่า พูดอ่ะโอ้ย บาย พูดอ่ะ โอ้จับ ว้าว คอยเบาคอย โอ้มันก็เร็วอยู่เลยขึ้น สิไปยกมันให้ผู้ดำมาสั่น โอ้
ลงแห้งแท้
เจ้าเฮ็ดค่อยๆที่ละเนาะ
ฮะ
เจ้าเฮ็ดมันค่อยๆบะ เออ โทรศัพท์แปดร้อยแปดสิบแปดสายครับแต่ละมือ
ไม่กี่การจับสาย มันหลงนี่นะมันหลงสายไม่ได้
เดี๋ยวครับสายก่อนฮะ ฮัลโหลครับ ไปแล้วครับ ตอดผ่านครับ เออ โว้ คอย เจ้ากับผู้ควายแล้วมันก็ต่ำทั้งหนาบุญ <laughs> เฮ้มันไม่หัดดูเลย
พอพอละ
ออกมาแล้ว
พอแล้วเอาเดี๋ยว เอาก้อนหินมาหมุนหมุนกันมันล่มนี่ก็ได้
ผมช่วยเนี่ย
เอาออก
นาย มันก้อนหินจะหมุนกลางไหมกันมันล่มไหม
ถอยหลังเลย
ยกยกยกขึ้นครับ
เอาบังเอาแหวนนั่นออกในท่าบุญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแหวนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แหวนแหวนแหวน
เจ็บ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 
ไปไปไป
เฮ้ยเรื่องก็โทษเหมือนจักมันสิเฮ็ดนี่หยังเนี่ย
<laughs> ลืมกระโทษเออตะกี้เราก็ใส่ผานหลังเนาะนี่เนาะ วันนี้ร้อนเหมือนเลยเจ้า
ร้อนไปเลยเฮ้ยหัวเลยเว้ย
เว้ย
เอานี้แล้วกูถูกมึงนะ
<laughs> ไป
โอ้
แน่เขาสิไปเบิ่งรถแล้วนี่เจ้ามาขายรถก่อนบ่ โอ้ จักอีหยังไปอีหยังพี่น้องปานบุญพเวท ว้าว
รถแรงลงแรงเลย แล้วก็
เอาเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ